และนี่ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ยืนยันนะ นะครับว่า นะครับเรื่องของระบบสาธารณสุขการดูแลสุขภาพของไทยเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกเพราะ เราถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับห้าของโลกครับด้านความมั่นคงด้านสุขภาพดัชนีตัวนี้นะจัดหาข้อมูลมาโดยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ของอเมริกา เขาประเมินหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศทั่วโลกเลยแล้วก็ทำไงวิธีการวิจัยของเขาเนี่ยฮะเขาจะมีคณะวิจัยยี่สิบเอ็ดคนจากสิบสามชาติ มีคณาจารย์เนี่ยหลากหลายทำเป็นคณะขึ้นมาเลยแล้วก็จะมีแบบสอบถาม หนึ่งร้อยสี่สิบคำถามจากหกหมู่ ด้านแรกเรื่องการป้องกันหมู่ต่อมาคือการตรวจจับและรายงานต่อมาคือการตอบสนองอย่างรวดเร็ว เวลาเกิดการระบาดระบบสาธารณสุข นะมีงบประมาณมีการวางแผน นะรองรับผู้ป่วยเตียงผู้ป่วยกรณีเกิดผู้ป่วย ติดเชื้อจำนวนมากๆเนี่ยนะฮะมีแผนอย่างไรนะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นมาตรฐานสากลมากน้อยแค่ไหน รวมถึงความเสี่ยง ก็ดูจากบุคลากร นะฮะความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนเครื่องไม้เครื่องมือ แต่ละประเทศเหล่านั้นมีความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโรคมากน้อยแค่ไหนปีล่าสุด สองพันยี่สิบ ไทยครับขึ้นมาเป็นอันดับห้า ค่าดัชนีอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสอง เราเด่นด้านไหนครับเด่นด้านตรวจจับโรคและการรายงาน เวลาที่มีโรคอุบัติใหม่นะครับเวลาที่มีการแพร่ระบาด เราสามารถที่จะไปตรวจคัดกรองตรวจจับต่างๆได้เร็ว และ รายงานผล ให้กับนานาประเทศได้รู้รวดเร็วเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเห็นไหมครับนี่มาดูครับว่าสิบอันดับของโลกเนี่ย มีชาติไหนบ้างอันดับหนึ่งครับอเมริกานะครับอันดับสองออสเตรเลีย อันดับสาม ฟินแลนด์อันดับฟินแลนด์ อันดับสี่แคนาดา อันดับห้า ประเทศไทยอันดับหกครับสโลวีเนีย อันดับเจ็ดสหราชอาณาจักรก็กลุ่มประเทศอังกฤษนะครับสกอตแลนด์เวลส์แถวๆนั้นอันดับแปดครับเยอรมนี อันดับเก้าเกาหลีใต้ และอันดับสิบสวีเดน เห็นว่าในสิบอันดับเนี้ย มีแค่สองชาติมาจากเอเชียก็คือไทยและเกาหลีใต้ ที่สำคัญครับไทยเราเนี่ยอันดับสูงเกาหลีใต้อีกนะและประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อันดับดีที่สุดในเอเชีย